เพื่อไทยต้องแลนสไลด์เริ่มต้นคิดใหญ่เพื่อไทยทุกคน
อ่านะ
อืม
ของประชาธิปัตย์ก็บอกประชาธิปัตย์มีมาดามเดียเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมีข่าวมาดามเดียวันนี้ประชาธิปัตย์มาบ้านเราใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่านะ ของเพื่อไทยนี่มีมาดามเบียร์ นะฮะ อ่า คือผบทบของพี่แป๊ะฮะ
คุณสุกุมล คุณปลื้มนะคะ
นี่เขตหกนะฮะมาดามเบียร์ลุยหาเสียงโอ้ นี่ นี่นี่อ้างอ้างโพลจากเนชั่นด้วยนะบอกคะแนนดี
อื ม <chuckles>
คะแนนดีว่าอย่างนั้น
แต่เขาก็มาทุกโพลจริงๆอ่ะเพื่อไทยอะค่ะ
เออ
ค่ะ
ชลบุรีเนี่ยถ้า แม่ถ้าเขายกจังหวัดได้สิบเขตเนี่ย สิบเขตนะน้องมิวฮะ
ค่ะ
สองเก้าอี้รัฐมนตรี
โอ้โฮ
อ่า นะฮะ สิบสสอ่ะ
ค่ะ
สองเก้าอี้อ่ะ
ค่ะ
อ่า อย่างเก้าอี้หนึ่งกับพี่แป๊ะนะอีกเก้าอี้หนึ่งก็น่าจะเป็นพี่ต้นใช่ไหม
พี่ต้นสร
สรวุฒิอ่ะ
สรวุฒิค่ะ
ใช่ไหมเออเนี่ยคือจังหวัดชลบุรีจะมีจะมีรัฐมนตรีสองคน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเพื่อไทย
ได้สิบเขตสิบเก้าอี้เต็มนะคะแลนสไลด์ทั้งจังหวัดนะ
อ่า แลนสไลด์นะฮะคุณทักษิณก็จะก็จะยกให้นะฮะอาเขตเลือกตั้งที่หกเนี่ยครอบคลุมอำเภอศรีราชาสี่ตำบลตำบลบางพระตำบลศรีราชาตำบลสุรศักดิ์ตำบลทุ่งสุขลา และอำเภอเกาะศรีชังตำบลท่าเทววงศ์นะฮะอืมอ่ะ นะฮะ